สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวง รายเดือนของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเดือนมีนาคมนี้ของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะ ที่สำคัญ อย่างงมงายนะคะ ดูเลยเพื่อเป็น อ่า guideline นะคะ ไว้เป็น guideline พอนะคะ ไม่ต้องไปดู บางคนอาจจะดูสนุกสนุกเฉยๆก็ได้นะคะ เนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ได้เปิดไพ่ Night Fairy หรือว่านางฟ้าราตรี นางฟ้ากลางคืนนั่นเองนะคะ เปิดให้ได้ไพ่หมายเลขหกนะคะ The Fae of Friendship นะคะ บอกว่าคุณเป็นนางฟ้าแห่งมิตรภาพนะคะ ในเดือนนี้นะชาวราศีกรกฎ คือเป็นนางฟ้าแห่งมิตรภาพ เป็น อ่า เป็นคนที่มีสัมพันธภาพ มิตรภาพกับคนอื่น สัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่น มิตรภาพที่ดีกับคนรอบข้างประมาณนี้เลย Friendship นะคะ แสดงว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะ เอามาดูไพ่ทาโร่มีไพ่อะไรบ้างที่เปิดไว้ให้นะ มีไพ่ เด็กถือดาบมาก่อนเลยนะคะ เด็กถือดาบเก้าถ้วยนะคะ อ่า ควีนถือไม้เท้านะคะ The Sun ค่ะ อ่า แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งดาบ สี่ดาบนะคะ สามเหรียญ The Star Emperor แล้วก็สุดท้ายได้ไพ่ The Hangman นะคะ ไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างเยอะ แล้วคุณได้ไพ่ใหญ่คือไพ่ The Sun นะคะ ใหญ่สุดคือไพ่ The Sun เลย ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับด้วยนะคะ ของชาวราศีกรกฎโดยรวมนะคะ โดยรวมนะคะ ในเดือนนี้จริงๆ ในเดือนนี้ตัวคุณอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ อ่า <coughs> เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง นะ ชาวราศีกรกฎคุณเป็นคนที่ลังเล คุณเป็นคนที่สับสนไม่แน่ใจนะคะ เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนั่นเองนะ ในเดือนนี้บางทีคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ใช่เหรอ มันใช่เหรอ คุณไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ทั้งๆที่ คุณอ่ะเป็นคนที่ อ่า พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ณ ตอนนี้นะ ชีวิตสถานะปัจจุบันคุณรู้สึกว่า โอเค ฉันอยู่แบบนี้แหละ ฉันโอเคที่สุดแล้ว พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แต่ลึกๆแล้วคุณรู้สึกแบบ อ่า มีความลังเล ยังมีบางอย่างที่มัน ลังเลไม่แน่ใจ เฮ้ย มันใช่เหรอ นะคะ แต่สถานะคุณณตอนนี้บอกเลย คุณรู้สึกว่า โอเค ฉัน ฉันอยู่แบบนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว บางทีบางคนมองว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความเจ้าชู้ แต่มองอีกมุมหนึ่งก็คือ เป็นไพ่แห่งความอิ่มเอมใจนะ สถานะที่เขาเป็นอยู่นะตอนนี้คือณปัจจุบันอะรู้สึกว่าโอเคฉันฉันอิ่มเอมใจฉันมีหน้าที่การงานฉันมีงานทำฉันมีเงินใช้อ่าฐานะคือ ความพอเพียงเนี่ย <laughs> พอไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นเลยเรื่องของความพอเพียงพอเพียงในที่นี้หมายถึงว่าโอเคแหละบางคนอ่าบางคนไม่ได้รวยมากแต่ว่าเขามีกินมีใช้ประมาณนี้เขาก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ ด้วยความที่ คุณก็มองเรื่องงานนะ ในเรื่องของการงานคุณก็มองว่าเอ๊ะคุณมีความว่าการงานของคุณจะต้องมั่นคงกว่านี้ต่อยอดไปมากกว่านี้ขยับขยายได้มากกว่านี้นะคะซึ่งก่อนหน้านี้คุณไพ่มีไพ่ The Sun เนาะมันเป็นทางออกทางออกทางสว่างนะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณเนาะมีทางออกมีทางสว่างมี ความคิดที่ดีก่อนหน้านี้นะเออมันเห็นทางออกว่าเอ้ยคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้แหละมันจะเป็นทางออกทางสว่างให้คุณนะคะแล้วก็ ด้วยความที่คุณไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคทั้งปวงนะคุณก็จะได้รับชัยชนะนั้นนะคะแต่ให้ระวังเนาะระวังเร็วๆนี้นะคะคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ก็หรือบางทีบางอย่างปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาน่ะบางทีคุณก็ต้องนิ่งให้เป็นนะคะ นิ่งให้เป็นอยู่ให้เป็นนะคะบางทีไม่ต้องไปอะไรมากค่อยๆแก้ไปทีละอย่างนะคะจะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support คุณอยู่นะ ชาวราศีกรกฎจะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support นะบางทีมีปัญหาอะไรจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาคอยหยิบยื่นนะคะ อ่าแล้วก็ช่วงนี้เห็นไหมคะคุณมีความสุข คุณมีความสุขกับครอบครัวคุณมีความหวังคุณมีสิ่งดีๆนะคะอยู่กับครอบครัวแล้วคุณ happy มีความสุขได้ไพ่ The Sun The Star มันคู่กันนะนะแล้วก็คุณมีความคิดลึกๆในใจคุณเป็นคุณมีความคิดว่าคุณจะต้อง ประสบความสำเร็จแล้วก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้นะคะได้ไพ่ Emperor ขึ้นมาแล้วก็มีอำนาจมีบารมีแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าคุณยังมีพันธะมีภาระ เนาะบางทีบางอย่างมันมันมีบางอย่างที่ติดอยู่ในหัวของคุณนะนะยังมีพันธะมีภาระบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปได้ดั่งใจที่เราต้องการเสมอไปนะคะอันนี้คือไพ่โดยรวมของชาวราศีกรกฎเอามาดู เดี๋ยวจะเจาะลึกให้ในทีละเรื่องเนาะ ขอดูในเรื่องของการงานก่อนเลยการงานชาวราศีกรกฎนะคะมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง กรกฎในเรื่องของการงานนะ การงานชาวราศีกรกฎมันเพิ่งฟื้นตัวน่ะ <coughs> ได้ไพ่ The Judgment มันเพิ่งฟื้นตัว มันเพิ่งได้เริ่มต้น มันเพิ่งได้เริ่มใหม่ มันรู้สึกแบบ โอเค แต่คุณสู้แหละ คุณอดทนแหละ ได้ไพ่ Chariot ขึ้นมา คุณสู้ คุณได้ไพ่ประจำตัวของคุณเนาะ ไพ่ Chariot ขึ้นมา คุณสู้ คุณอดทน คุณแข็งแกร่ง แล้วก็คุณรักในงานที่ทำด้วยนะ อืม มันถึงจะไปรอดนะคะ แล้วก็สุดท้ายได้ไพ่สามเหรียญค่ะ แล้วมันก็จะมีเงินเข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามา หรือใครที่ทำงานดูงานอยู่จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์นะคะ <coughs> ชาวราศีกรกฎนะ บางคนบางท่าน ถ้าใครค้าขายนะ มันเพิ่งฟื้นตัวเนาะ บางคนค้าขาย บางคนจะต้องเดินทางไปค้าขาย บางคนอาจจะขายของ ออนไลน์มันก็เพิ่งฟื้นตัวนะคะ หรือก็บางคนอาจจะขายของ ตามทั่วไปอ่ะ มัน มันถามว่ามันเริ่มดีขึ้นไหม มันเริ่มดีขึ้น แต่คุณต้องขยันแล้วก็อดทนค่ะ เพราะว่ามีไพ่ Chariot ขึ้นมา แล้วก็รักในสิ่งที่ทำด้วย แล้วสุดท้ายคุณก็จะได้ จะได้เงินเข้ามา ค้าค้าขาย ช่วงนี้ค้าขายดีมีกำไรนะคะ ถ้าใครแบบ ทำงาน ในหน่วยงานในองค์กรนะ งานบริษัทงานอะไรเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ต้องสู้ค่ะ เนาะ ต้องสู้และอดทนและก็รักในสิ่งที่ทำ มันก็จะได้ผลตอบแทนกลับมานะคะ ในบอกเลยนะว่าในเรื่องงานของคุณ มันเป็นช่วงที่กำลังฟื้นตัวนะคะ กำลังเริ่มต้น กำลังฟื้นตัว มันเหมือนว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะซบเซา ตอนนี้มันอาจจะเริ่มดีขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ ชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงินนะ การเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูการเงินนะคะ การเงินชาวราศีกรกฎ การเงินได้ไพ่ Temperance การเงินมีการเปลี่ยนแปลง ว้าได้ไพ่ใบเดิม การเงินมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะ อืม แสดงว่างานนี้แหละ มันสร้างเงินให้คุณนะ อ่า งานมันสร้างเงินให้คุณ โอ้โห การเงินของคุณถามว่าดีไหม ได้ไพ่ Temperance Chariot สองไม้เท้า แล้วก็ เจ็ดเหรียญ ถามว่าการเงินอะดีขึ้น ดีขึ้น คล่องตัวขึ้น ช่วงนี้บอกเลยนะ การเงินคุณคล่องตัวคล่องมือ แล้วก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ อ่า เกิดจากบางคนอาจจะเกิดจากการที่คุณมุ่งมั่นทำงาน มุ่งมานะนะคะ อดทนแข็งแกร่งนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ ทำงานหลายอย่างนะคะ อ่า บางคนมีอาชีพหลักนะคะ หรือบางคนมีอาชีพหลักแล้วทำงานอาชีพเสริมนะคะ บางคนมองหางานใหม่ๆที่จะทำเงินให้คุณนะ บางคนอาจจะมองหางานออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามา แสดงว่าการเงินของคุณในเดือนนี้บอกเลยนะ การเงินคล่องตัวคล่องมือขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณเริ่มคิดที่จะจัดการเรื่องเงินให้เป็นระบบเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ บางคนแบบใช้เงินใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายแบบไม่รู้ตัวนะคะ ตอนนี้คุณเริ่มหันมามองมองละ จะบริหารจัดการยังไง จะจัดระเบียบยังไงในเรื่องของการเงิน จะใช้จ่ายยังไงให้พอกับรายรับนะ โอเค มาดูโชคลาภหน่อย โชคลาภชาวราศีกรกฎจะมีไหมนะ โชคลาภนะคะ โชคลาภชาวราศีกรกฎ โชคลาภ อืม โชคลาภถามว่าเด่นไหม โชคลาภมาเด่นเรื่องการงานน่ะ โอเค อะ โชคลาภถามว่าโชคลาภไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยง โชคลาภเด่นในเรื่องของ <coughs> ที่สิ่งที่คุณต้องทำขออภัยนะ ได้ไพ่คิงเหรียญ คิง โอ้ ขอโทษ คิงถือถ้วย คิงถือดาบ แล้วก็แปดไม้เท้า เก้าถ้วย โชคลาภของคุณไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยง แต่เด่นในเรื่องของสิ่งที่คุณลงมือทำ สิ่งที่คุณสู้มา แล้วก็ประสบความสำเร็จ หรือว่าสามารถต่อยอดได้ นั่นคือโชคลาภของคุณ โชคลาภน่าจะเป็นเรื่องของการงานที่คุณขยับขยายและต่อยอดได้ ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุขอิ่มเอมใจมากกว่านะคะ โอเค ไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงนะ แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงก็ลองดูก็ได้ค่ะ เนาะ แต่มันไม่เด่นแบบว่า อุ้ย จะต้องมีโชคลาภอะ อ่ะ มาดูเรื่องสุขภาพของชาวราศีกรกฎกันหน่อย สุขภาพจะเป็นอย่างไร สุขภาพช่วงนี้เหรอ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ บางทีมีความสุขแฮปปี้แหละ แต่คุณรู้สึกจะเจ็บข้อเท้า ข้อเข่า ข้อขา ข้อเท้า อืม นะคะ สุขภาพของคุณโอเคดีนะคะ โอเคดี อ่า แต่ให้ระวังข้อเข่ากับเท้าขานะคะ ให้ระวังเนาะ เพราะว่าเรื่องของสุขภาพถามว่าโดย โดยรวมก็ดีแหละ แต่อาจจะมี อาจจะมีเป็นได้เจ็บได้นะคะ เนาะ โอเค ก่อนจะไปดูเรื่องของความรัก มาดูก่อนว่าชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนาะมีไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรบ้าง ได้ไพ่โชคดีมีสุขนะคะ อ่า หยิบให้แล้วหนึ่งใบ คือไพ่ใบนี้ ได้ไพ่หมายเลขหกสิบสี่นะคะ หมายเลขหกสิบสี่ ไพ่บอกว่า บอกว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรกับใคร บางคนอาจจะมีปัญหากับคนรักเนาะ บางคนอาจจะมีมือที่สามเข้ามา เห็นไหมคะ เนี่ย <laughs> มือที่สาม ตัวดำๆเข้ามาแทรกกลางนะคะ ระหว่างพวกคุณนะคะ ก็ขอให้คุณหันหน้าคุยกันเนาะ ปรับความเข้าใจกันซะ ให้มันเหมือนส่องสว่างให้เหมือนเดิมนะคะ ให้รักกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังโสด ใครที่มีปัญหากับคนอื่นนะคะ ให้ระวังมือที่สามเนาะ ให้ระวังคนที่เข้ามาโดยไม่หวังดีนะคะ ให้ระวังมันจะทำให้คุณผิดใจกับอีกคนหนึ่งได้นะคะ ก็หันหน้าคุยกันเนาะ ปรับปรุงแก้ไขใหม่นะคะ สิ่งที่มันไม่ดีแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะเนาะ มีอะไรหันหน้าคุยกันค่ะ อ่ะ มาดูในเรื่องของความรักดีกว่า ความรัก ความรักชาวราศีกรกฎคนโสดก่อนนะ ขอคนโสดก่อน คนโสด คนโสด คนโสดช่วงนี้คุณยุ่งเรื่องงานมากนะคะ คนโสดคุณก็มีคนเข้ามาแหละ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ มีคนเข้ามาหาคุณแหละ มีคนอยากเข้ามาอยากคุยอยากอะไรนะคะ เข้ามาเหมือนเหมือนชอบคุณแหละ แต่คุณไม่ค่อยสนใจ คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการงานมากกว่า เห็นไหมคะ คุณมุ่งมั่นที่จะทำงานให้มั่นคงมากกว่านะคะ อาจจะเป็นพวกในคนในเครื่องแบบตำรวจทหารอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะเข้ามาหาคุณได้สำหรับคนโสดนะ อืม แต่คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมากกว่า เอามาดูคนที่มีคนคุยค่ะ ท่านที่มีคนคุยนะ ท่านที่มีคนคุยจะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคนคุย ช่วงนี้ได้ไพ่ Knight of Swords Eight of Swords อ่า โอ้โห ได้ไพ่ดาบตลอดเลย อ้าว ท่านที่มีคนคุยโอเค คุณรักเขาแหละ ได้ไพ่สองถ้วยเข้ามาสุดท้ายเลยนะ คนที่คุณคุยอยู่เขาก็มุ่งมั่นในเรื่องทำงาน อ่า แต่เขานิ่งๆเนี่ย อืม ช่วงนี้ ถามว่าเขาแฮปปี้กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่น่ะนะคะ แล้วก็ อีกใบหนึ่ง อ่ะ โอเค สำหรับชาวราศีกรกฎคนที่มีคนคุยเนาะ คนที่มีคนคุยน่ะ คุณเหมือนว่า เหมือนว่า <laughs> ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มุ่งมั่นสู้นะคะ อ่า ลังเล แต่คุณก็ลังเลนะ แต่คุณก็รักเขานะ รักเขาเลยแหละ สองถ้วยเนาะ อาจจะสลับกัน ส่วนตัวคนที่คุณคุยอยู่ เขาเป็นคนที่กำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักเขาเหมือนนิ่งๆอ่ะเขานิ่งๆเฉยๆเขาไม่อะไรเท่าไหร่ แต่โอเคเขามีความสุขเขามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้ แล้วก็ได้ไพ่คิงเหรียญเขาเป็นคนที่มีเงิน <laughs> เขาเป็นคนที่ร่ำรวยอาจจะมีเงินมีทองนะคะ ร่ำรวยมีเงินมีทองเอ่อ แต่ แต่ไพ่มันขึ้นเจ็ดดาบ เหมือนว่าเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับคุณก็เป็นได้หรือสลับกันก็ได้เนาะเขาอาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณเขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะฉะนั้น รักรักได้รักให้เป็นนะคะรักได้รักให้เป็นนะคุยได้คุยให้เป็นนะคะก็ดูกันต่อไปค่ะเนาะดูกันต่อไปเพราะเขาก็ยังนิ่งๆกับคุณอยู่นะคะ โอเค อ่ะ มาดูสำหรับ ท่านที่ มีคู่แล้วชาวกรกฎที่มีคู่แล้วนะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้วนะ จะเป็นอย่างไร มุ่งมั่นทำงาน มุ่งมั่นทำงานเพิ่ง เพิ่งเริ่มต้นไพ่จัสมินขึ้นมาไพ่ Hierophant ขึ้นมาด้วยว้าว Wheel of Fortune นะคะคู่ของคุณเขา <coughs> โอเค อ่ะ ว้าว ชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะคุณได้ไพ่ Knight ถือไม้เท้าได้ไพ่ Judgment Hierophant นะคะ Wheel of Fortune ส่วนคู่ของคุณได้ไพ่สามเหรียญสามเหรียญสามดาบ สองไม้เท้าแล้วก็ เก้าถ้วยนะคะสุดท้ายได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะก็คือสำหรับท่านที่มีคู่นะช่วงนี้ตัวคุณชาวราศีกรกฎนะคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานนะคะคุณรู้สึกว่า คุณเพิ่งเริ่มต้นอ่ะบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มงานเริ่มงานใหม่แล้วมันกำลังจะไปได้ดีไปได้สวยมันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ โอเคฉันต้องมุ่งมั่นแหละในเรื่องของความรักคุณก็เลย ความรักของคุณรู้สึกว่าเป็นเหมือนผู้ใหญ่นะ ปล่อยให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานำพาประมาณว่าไม่ค่อยได้สนใจเนาะ หรือไม่ก็มีโอกาสได้พา คู่รักคนรักไปไหว้พระขอพรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ อ่าก็ปล่อยให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตาส่วนคู่ของคุณคู่ของคุณช่วงนี้เขาก็บางคนทำงานทำงานดีกำลังแบบมีเงินอ่ะมีเงินเข้ามามีเงินเข้ามือแล้วก็ <coughs> ในเรื่องของความรักเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ ได้ไพ่สามดาบเข้ามา บางทีเขาก็มีเรื่องหนักใจทุกข์ใจในเรื่องของการงานบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาอาจจะคู่ของคุณกำลัง บางคนทำงานออนไลน์ บางคนหารายได้เสริมอาชีพเสริมนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักของคู่ของคุณช่วงนี้อีกคนปล่อยให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานำพานะคะ เป็นเป็นช่วงจังหวะชีวิต อีกคนก็โอเคฉันพอใจแล้ว ฉันอยู่แค่นี้ฉันรู้สึกดีแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายคุณสองคนก็จะมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการเก็บเงิน การบริหารจัดการเรื่องเงินมากกว่า คุณจะคุยกันเรื่องเงินมากกว่านะคะ โอเค นี่คือไพ่ของชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดีมีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ